ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องแห่งความฝันภาคสองครับ ห้องที่ไม่ว่าฝันของคุณจะยิ่งใหญ่แค่ไหนราคาเท่าไหนหากคุณชนะได้ ฝันของคุณจะเป็นจริงทันที เงียบจังอะ สำหรับ อี พี ที่แล้วนะครับ อี พี แรกคนที่ฝันเป็นจริงเนี่ยก็คือเบฟ ได้ไป
ไปแล้วนี่
เที่ยวกับน้อง
แต่ก่อนไปเริ่มกันถามฝันกันดีกว่าว่าฝันแต่ละคนเป็นไงบ้าง
พี่เป็ดพี่เป็ดฝัน
เหมือนเดิมทำงานสามสิบวัน
ห้ามเด็ดขาดนะ
ห้ามขาดห้ามลาห้ามตุย
ผมมีฝันผมอยากสร้างบ้านที่ดาวเนปจูนโดยการที่เราจะตั้งท่อใสๆตรงจากโลกไปดาวเนปจูนแล้วผมก็ยืดตัวผมแล้วก็ดีด
พี่ดูดมา
ไปดาวเนปจูน
ทำได้ทำได้ Roblox มี Minecraft มีก็ก็ไม่ถ้าฝันมันหลอนมันมันมันเป็นไปได้ไหม
ผมหลอนกล้วยไปหน่อย
โอเคโอเคอันนี้หลอนไปหน่อยอ่ะเบฟมีไหม
เหมือนเดิมว่าเหมือนเดิม
ไปไหนนะ
ขยับไปอยู่ญี่ปุ่นใช่
ไปญี่ปุ่นฟ้ามีไหมครับ
เหมือนเดิมค่ะพาแม่ไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ขอแบบหรู
ๆอ่ะมีไหมครับ
มี
อะไรครับ
เอานี้เลยตั้งแต่เด็กเลยอยากดูคอนเสิร์ตพี่เสกตอนเด็กไม่ได้ดูตอนเด็กมันต้องไปตามงานกาชาดแต่เข้าไม่ถึงหน้าเวทีตีตีกันก่อนตั้งแต่เพลงแรกแล้ว
โอเคของอิงมีไหมครับ
อยากเจอแอตลาสพออ๋อช่วงนี้ไม่มีเวลาไงไม่ไม่ได้
แต่ล่าสุดมึงก็ไปนะ
เพิ่งไปดูแต่แต่ไม่ใกล้ชิด
เพิ่งไปมา
แล้วมึงมึงว่าไงครับคุณโก
ผมอยากไปดูมวยปั้มเวสเทิร์นเมเนีย
อ๋อ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี
มีนานี้
ดูเบลขอบสนามก่อนได้ไหมไม่ไม่เนื่องจากว่าฝันแต่ละคนแบบมันมันค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ขออัปเกรดฝันพี่หน่อยแล้วกันก็จากสามสิบเป็นหกสิบวันอ้าวไม่ราคามันต้องแบบเท่าเทียมไง
อ่าถูกต้อง
อันนี้แล้วเดือนหนึ่งก็ยังใช้ไม่หมดนะตอนนี้
ไม่กูคำนวณว่าสามสิบวันพวกเราทำเงินได้เท่าไหร่
อ๋อ
อ่าฝันแต่ละคนเราก็ต้องหกสิบวันเพราะว่าแอตลาสก็
ของผมนะของผมเอาสุดนะรองานกาชาติก็ได้ของผมบัตรเข้าร้อยยี่
แต่ไม่ใกล้ชิดนะ
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้ exclusive อ่าโอเคก็ฝันทุกคนมีฝันใช่ไหมครับก็คนที่ฝันจะเป็นจริงเนี่ยจะมีแค่คนเดียวเท่านั้นซึ่งวันนี้เนี่ยเราเราจะเล่นเกมทั้งหมดกันสี่เกม
อ่า
ใครชนะเกมไหนได้เขียนชื่อลงในกล่องแห่งความฝันนี้ครบสี่เกมเราจะมาจับฉลากกันได้ชื่อใครฝันคนนั้นจะเป็นจริงทันทีแต่คนที่ไม่ชนะเกมก็คือไม่มีสิทธิ์เลยนะครับก็โอเคแล้วพร้อมแล้วไปเกมที่หนึ่งกัน let's go
ลุย
และนี่คือเกมที่หนึ่งครับชื่อเกมว่า Speed Stack เกมที่
แปลกเลย
ทุกคนน่าจะแบบเออรู้จักกันนะครับ
รู้จักครับ
แต่ว่าเคยเล่นไหมอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งมันคือกีฬาชนิดหนึ่งจากประเทศแคลิฟอร์เนียคือแข่งบอกก่อนแข่งจริงอ่ะเขาจะแบบ
เรียงเรียงเรียงเก็บเก็บเก็บเรียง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 
ใช่แต่ว่าเนื่องจากว่าพวกเรามือใหม่กันเพราะฉะนั้นเราจะเก็บอย่างเดียวเราไม่เรียงครับแล้วก็เรามีเครื่องมาอันนี้คือแบบเป็นเป็นแบบเหมือนแข่งเลยเขาจับเวลาใครใช้เวลาน้อยสุดคนนั้นชนะเลย
ได้คนละกี่รอบครับ
รอบเดียวครับ
พี่กะไม่ให้แบบพวกหนูซ้อมกันหน่อยเหรอ
ไม่มีครับพี่ก็พี่ก็ใหม่ๆเลยครับ
ใครเริ่มก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เริ่มก่อนให้ไหม
เอาได้
ได้ได้ได้
รอบเดียวเลยนะไม่มีซ้อม
ไม่มีซ้อม
ไม่มีซ้อม
เอาเลยเหรอเอาเลย
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับ
สามสองหนึ่ง
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วนะ
ไหวอยู่นะ
เฮ้ยเร็วนะ
สองจุดห้าสองเจ็ด
บ้าไปแล้ว
สถิติจริงๆของโลกนะ ศูนย์จุดสี่ วิ
เขาใช้ Premiere Pro เปล่าแบบ speed เพิ่ม
ไม่
speed อะ
อันนี้ของจริง
มึงเห็นกำแพงไหมมึงเอาหัวโขกให้เลือดออกเลย พร้อมนะครับ อย่าตะเขียดไอ้เหี้ย
เล่นแต่ลูกแก้ว
เอามือออกคือจบไปแล้วคุณออฟสามสองหนึ่งไป
มองแทบไม่ทัน
เอาเอาอีกดิเอาอีก
เอานะ หนึ่งสอง
เร็วนะ
สองจุดหกสี่หก
เยี่ยช้าของพี่เป็ดปะ
ที่อิงทำได้นี่คือเจ้าแห่งเกมแล้วอะจริงๆแบบตัวบั๊กอะ
จะเต้นอ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วปล่อยมือนะครับ
สามสอง
หนึ่งจุดเก้า อะไรก็ได้
หนึ่งจุดเก้าเจ็ดเก้าตอนนี้คนที่นำคืออิงนะครับ พร้อมนะครับสามสองหนึ่ง
เฮ้ย
ศูนย์จุดสอง
ศูนย์จุดสอง
มาต่อเลย
อ่ะได้คนละหาแล้วนะตัวหลังก็แน่นๆนะใกล้หลังสุดอะ
นะครับ
ไอพี่เดี๋ยวเครื่องมันจะตันแล้วพี่
เอาไว้
มันยากเลย
สิบสามวิครับ
เท่ากับเลียงเลย
ไม่ได้โยนนะครับจริง
ๆมันกดดันนะเวลาเล่นกลัวมันล้มอ่ะ
พร้อมนะครับ
หลบหน่อยได้ไหม
ได้ได้ได้ครับได้ครับ พร้อมนะครับเราพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
อุ้ยมือสั่นอ่ะ มือสั่นจริง
โทรศัพท์เข้าเหรอ
มือสั่นจริง หนึ่ง สองสาม
โอเคโอเคค่อยๆนั่นแหละ
ได้ได้อยู่ เฮ้ย
เออ
อ่าอยู่ด้วยกันเลย
ฟ้านะครับ ห้าจุดสามสี่หนึ่ง วินาที
เอาโก้
ยากนะ
เฮ้ยเร็วนะเร็วกว่าฟ้าด้วย
สามจุดแปดหกห้า
แต่มันเป็นเป็นเทคนิคนะความช้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้ยินดีกับซีโซโช โอเคต่อไปคนสุดท้ายอาร์ต
ลงมาครับคนตัวใหญ่จะเดิน
พร้อมแล้วเอาได้เลยนะครับ สองจุดศูนย์ห้าสาม
นิดเดียว
เอาโอเคแล้วบอกว่าคนชนะเกมแรกนะครับได้แก่อิงครับ
อีกแล้ว
อ่ะเขียนชื่อได้เลยครับ
เย้
โอเคของอิงนะครับ
ขอให้พี่อิงได้เถอะ
ขอสักเกมก่อนวันนี้
ส่วนใหญ่พวกชนะไม่ได้นะ
งั้นไม่ชนะดีกว่าเราเอาชื่อเดียวพอ
อ่ะโอเค เรียบร้อยเกมที่หนึ่งไปเกมที่สองกันครับ let's go และนี่คือเกมที่สองครับน้ำแข็งใสๆไปไหนก็เกมนี้นะครับจะมีน้ำแข็งอยู่เจ็ดถ้วยคนละถ้วยถ้วยละสี่ขีดเกมนี้ง่ายๆเลยใครกินหมดคนแรกชนะอ่าเราก็จะมีน้ำแข็งให้คนละถ้วยส่วนนี้คืออะไรอ๊อฟ
อ่าน้ำหวานใส
อันนี้ <laughs> อันนี้น้ำหวานอันนี้อะไร
อ่าข้นใสนุ่มข้นใส
แล้วข้นใส
ข้นขอนแก่นครับ พอแล้วพี่ไม่ต้องขยี้หรอกมันไม่หาแล้ว
เอาเลยครับจับจองกันได้เลย เอาพร้อมนะครับทุกคนเอาพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปครับ เอ๊ะ
พี่เสก
โอ้
โอ้พี่เสก
อ๋อไปอุดฟันมาไปอุดฟันมา คือของร้อนอ่ะได้นะ
โอ้ย คำแรกขึ้นสมองว่ะโกะ
คำที่สองอ่ะพี่
ขึ้นสวรรค์ขึ้นสวรรค์
เฮ้ย
เอาไปก่อน เฮ้ยได้ได้รอยยิ้มได้รอยยิ้ม
เดี๋ยวจะมาอีกเดี๋ยวมาอีกเดี๋ยวรอก่อน
รอรอก่อน
เฮ้ยกูกินไวนะไม่ตักไวนะแต่ไม่เข้าปากเลย
เฮ้ยพี่ออฟน้อยแล้ว
พี่เบบก็น้อยดูดิ เฮ้ยพี่เบบเหลือนิดเดียว
พี่สูตรมันคือต้องเติมเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าสมมติถ้าน้ำมันไปอ่ะมันจะทำให้น้ำมันละลายน้ำแข็งเร็วขึ้น จริงๆพี่
ไม่ไหวอ่ะ
ใครอยู่คน
พี่เบบไปหมดแล้ว
เฮ้ยเยอะเกิน
อืม โอ้ย
เฮ้ยพี่อาร์ใกล้หมดแล้ว
อ้าว
ไม่ไหวว่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เบบเอาพี่เบบเอาแต่พี่เบบก้อนใหญ่
ยังไม่มีใครตายเพราะกินน้ำแข็งไหน
ไม่เบาหวานนะพี่ครับเริ่ม ไม่เบาหวานนะพี่ครับ เนี่ยพี่ยิ่งบีบน้ำมันยิ่งละลายขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาโอเคเอาไปนะครับ ให้มันชนะไป
ให้เหอะ
ได้แล้ว
ผมเหลือสองคำอ่ะ
นี่แหละพี่เสกต้องเป็นของผม
เฮ้ยหรือว่ามึงคือทางของมึงว่ากินเย็น
ฮะ ไม่ใช่ทางแต่อยากชนะบ้าง
อ่าโอเคเกมเราไปออฟครับ ไปเกมที่สามครับ let's go และนี่คือเกมที่สามครับชื่อเกมว่ากะลากระจาย
แปลว่า
ไม่มี <laughs> คำมันสวยก็อันนี้ทุกคนน่าจะเคยเล่นกันแต่ไม่รู้ว่าผู้หญิงสองคนนี้เคยเล่นไหม
เว้ย
ไม่เคย
โอ
นี่เคยไหม้
เคยค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นกะลานะครับเป็นแบบเอ่อของเล่นสมัยเด็กๆของพวกแก่ๆแล้วแต่เดี๋ยวนี้คุณเดี๋ยวนี้คุณ
ไม่ไม่ทัน ผมเกิดมาก็เบเบดแล้วอะ
โอ้ย
เบเบด X ภาคใหม่
เฮ้ย
สายใน Netflix
อ่ะไปดูกันด้วย
ไปกะลากระจายครับ
<laughs> อ่าสำหรับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับเราจะแข่งกันเดินกะลา
ครับ
อ่า
มีทั้งหมดสามด่านนะครับด่านแรกก็นี่เลยครับชิวๆตรงๆ
อ๋อ
ด่านสองจะเป็นกลวยเราต้องซิกแซกหลบกลวย
อืม
อ๋อเป็นกลวย
อ่ะ
อ๋อชัดเลยเมื่อกี้ชัดไป
รวย
กลวย
อ่าเป็นกลวย
อ่ะก็ซิกแซกนะครับแล้วก็ด่านสุดท้ายมันจะมีเอ่อบาร์อยู่แล้วต้องรอดรอดไงก็ได้ก้มแล้วแต่
อ๋อก็คือไม่ต้องไม่ต้องแอน
แล้วแต่เทคนิค
ไม่ต้องแอนครับไม่ต้องแอนใครเข้าเส้นชัยได้ใช้เวลาได้น้อยสุดคนนั้นชนะ
อ๋อ
ส่วนถ้าเดินปุ๊บกฎมีแบบไม่กี่ข้อครับ ขาห้ามโดนพื้น
ครับ
ต้องอยู่บนกะลาเท่านั้นแกนหนึ่งคือตกตรงไหนต้องขึ้นตรงนั้น
ครับ
อยากเริ่มก่อนไหมครับออฟ
ฮะ
เอาเลยเมื่อกี้ชนะมา
กะลากระจาย
อ่า เอาไหม
โอ้ยผมเซียนอยู่แล้ว
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวออฟคนแรกนะครับ
โอเค
โอเคพร้อมนะครับคุณออฟ
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมครับพี่
สาม สองหนึ่งไปครับ
จับเวลาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เรายาวนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
แต่
เฮ้ยเหมือนจะแตกเว้ย
เฮ้ยแต่จะไปต่อได้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไปเกิน
ไวจริง
เฮ้ยวันนี้มาว้าว้า
อ้าว รอดได้
อ๋อโดนได้เหรอ
โดนได้โดนได้โดนได้โดนไปเข้าเรื่อยเลยครับ
เข้าเลย
อย่าทำให้มันสับสนดิ
ไป ได้แล้ว
เฮ้ย กี่วิวะ ยี่สิบจุดสามแปดวิครับ
ยาวมาก
เอาขานขึ้นด้วย
คือคานคานขอให้แค่รอด
อ๋อโดนได้ตกได้
โดนได้โดนได้ เด็กกูบ้าง
พี่เป็ดเอาเลยเหรอ
พี่อ๊อฟขอพี่อ๊อฟขอ
เอาเลย
อันนี้กะลาพี่กะเลยนะ
กะลากระจายพร้อมครับ
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย
เก่งไม่ไหว
เฮ้ย
เหมือนใจส้นสูงเหมือนใจส้นสูงเลย
ชิบหายแล้ว โอ้เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ยหกสิบวัน
เฮ้ยไวนะ เฮ้ย
หกสิบวัน
เฮ้ย
เป็นเรื่องแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เอ้า
ใส่เลยครับ
เขาบอกคุณต้องกลับไปหลังบาร์ใหม่
เรียบร้อยแล้วอันนี้คือเสียเวลาแล้ว
อุ้ย โอเคพลาดแล้วพี่ออฟนำ
โอเคพี่อ๊อฟ ทำดีทำดี
อ่ะแล้วว่าผมนะครับ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับพอดีว่าตรงบาขาขาส้นพี่ส้นพี่ไปโดนพื้นเลยต้องมารอดใหม่ฟ้าพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปครับ
อุ้ยก้าวยาวอ่ะ
จริงต้องก้าวยาวจะไว
เฮ้ย
ทำไมมัน
เฮ้ย
มันเหมือนเดินอยู่บ้านเลยวะ
เฮ้ย
ไม่มันใส่ส้นสูงบ่อยเปล่าไอ้ฟ้า
เฮ้ย
ไวเกินนะ
เฮ้ย
เอานี่เกมของเขานี่
สิบสี่จุด
โอเค
อ๋อที่มึงบอกทำไม่เป็นนี่คือมึงฝึกฝึกมาแล้วคือตอนเด็กมึงทำแล้วแต่มึงแค่อ้าง
ไม่แต่ว่าไม่เคยเล่นจริง
เหมือนส้นสูงเหมือนใส่ส้นสูง
เหมือนใส่ส้นสูง
ต่อไปออฟไอ้โก้นะครับ
เอาเอาหัวไม่แตกเนาะ
ได้พี่
โก้พร้อมยัง
พร้อมพี่
อันนี้กะเลย
ครับ
กะเลย
กะอะไรอันนี้กะอะไร
กัดสู้สั่นตัว
เฮ้ยมีสั่นตัว
เอาโอเคโก้เอาพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปได้แล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ยโก้ไวนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีกระโดดด้วย
สับหลอกสับหลอก
เฮ้ย
เริ่มเริ่มต้องเริ่มตรงนี้
ต้องเริ่มตรงไหนครับ
ไปเลย
ไปเลยไปเลย
ไปได้
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยต่อเลย
โอ้เมื่อกี้ไวอยู่
เฮ้ย
มันมีสไลด์ด้วยนะมันมีสไลด์
เฮ้ย
เฮ้ยมีโดดมีโดด
เอาเข้าแล้วกัน น่าจะแพ้แล้ว
อ่ะโอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเวลาไม่ส่งผลอยู่แล้วตัวได้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปด
แต่มันยากพี่คนอ้วนทรงตัวยาก
อ่ะอิงพร้อมนะครับหลบนะครับถ้าอิงพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปครับ
เฮ้ย
เร็วนะ
เฮ้ยมีสะดุด
เฮ้ย
เออมันยากตรงซิกแซกอ่ะ
ยากจริง
เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
อิงมึงบอกไม่ได้ไปไปไม่หยุดเลยอิง
ไม่ได้คือไปเร็วจริง ใช่ไม่ได้คือไปเร็วจริง
เออ
เฮ้ย
สิบห้าจุด
โอ้ยไม่ทัน
ให้หนู
สิบห้าจุดหกวิรู้ว่าทำไมอิงแพ้เพราะอิงไม่เคยไปประกวดนางนพมาศ
อ๋อ เพราะฉะนั้นปีนี้
ปีนี้
มึงเป็นคนลง
ใช่ไปคนละแจ๊ดแต่อะไรเนี่ย
เพราะว่านางนพมาศเนี่ยเขาจะมีเขาต้องใส่ส้นสูงและต้องเดิน
เราสูงมาก
ซ้อมเดินหน่อยครับ
แต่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 พาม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 
มึงไม่เอาอ่ะ
กูชิน กูชิน
มึงต้องแบบอย่างนี้ดิมึงต้องกระตุกดิ
ตอนนี้คนที่นำอยู่ก็ยังเป็นฟ้านะครับ สิบสี่จุดเจ็ด ป่ะ สิบสี่จุดห้า วิ
ไม่ยาก
กำแพง
ยากจริง
ต่อไปเบฟครับ
ไปพี่
พร้อมแล้วเดินเลยสาม สอง หนึ่งไป
จังอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย ไอ้ฟ้า
เฮ้ยเขาจะเอาความฝันคืน
เฮ้ย
เฮ้ยไหวอยู่
ยังช้ากว่า
แต่ฟ้าเร็วกว่า
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่นะไม่แน่นะเฮ้ย
ก้าวยาวอยู่นะ
โอเค
อะไรวะ
อันนี้น่าจะจบแล้ว
อันนี้น่าจบแล้วครับเวลาไม่ทันแล้ว
เอารอดรอดรอดเอ้ย
แตกซะ
แล้วเป็นที่พี่แบบ
กะลาเป็นไงบ้าง
ไม่มึงรู้ไหม
ว่าไงพี่
เขาขับรถไปเอามาจากปาจีน
ใช่เหรอ
เพราะกรุงเทพไม่มีขายเขาต้องไปเอาจากปาจีนเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไอ้เบฟยินขายเดียวสี่ชั่วโมง โทษฐานทำกะลาแตกเบฟยี่สิบสองจุดศูนย์หนึ่งนะครับและนี่คือผู้แข่งขันคนสุดท้ายคุณอาร์ต
เตรียมรอเลยแป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
พร้อมนะครับอาร์ตถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปครับ
อันนี้กะลาแล้วนั่นกะลา
กระโปง
นี่ผมต้องการคำนี้แหละ
เฮ้ย อุ้ย
วายุ
เฮ้ย
เฮ้ยไปไหน
ไปไหนเฮ้ยเฮ้ยผิดเลนผิดเลน
เลี้ยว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 
เลน
เลี้ยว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 
แม่พอรู้เวลาไม่ถึงก็เอาใหญ่เลย
เอาหา
อะไรเฮ้ยเขาไม่ให้รอดอย่างนั้น
เอาให้ฮาไปเลยไป ให้ฮากันตายเลยไป
โอ้ยขนาดนี้แพ้เหอะ พอแล้ว
ได้หายัง อ่าโอเคแล้วว่าคนชนะในเกมนี้นะครับคือฟ้าครับ
เย้ รอบแรกเฮ้ยวันนี้กระจาย
มากนะครับเฮ้ยฟ้าได้เขียนแล้วว่ะ
การเป็นนางนพมาศมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อีกปี หรือส่งสองเลยวะ
ส่งสองเลย
เฮ้ยมันคนเดียวเนาะคนเดียวต่อไอ้นี่
ไม่เกี่ยวก็บอกว่าส่งเท่าไหร่ก็ได้
ก็อันนี้ของ
มึงชลบุรีอันนี้กรุงเทพไม่เหมือนกัน
คนละที่กัน
กูย้ายแล้วกูย้ายแล้ว
ย้ายไหน
เมื่อกี้จำเนียนบ้านออกแล้ว
โอเคความฝันฟ้านะครับ จะเป็นจริงอันนี้บอกก่อนนะก็ยังไม่รู้นะใครจะได้เพราะว่าสุดท้ายต้องจับฉลากใส่ลูกบอลเลยครับ
แต่วันนี้คนชนะไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
และนี่คือเกมสุดท้ายครับชื่อเกมว่าโบลิ่งมนุษย์
เย้เย้
ทุกคนเคยเล่นโบลิ่งกันใช่ไหมครับเกมนี้ก็ง่ายๆเลยครับเราจะมีพินทั้งหมดหกสิบหกพิน
ครับพี่
เราจะวิ่งมาแล้วก็ไถไป ให้โดนให้โดนพิน
ผมว่าเกมนี้อาร์ตชนะ
ไม่แน่ไม่แน่ใครทำได้พินล้มเยอะที่สุดคนนั้นชนะครับวิ่งหกสิบหกพินกดง่ายๆเลยแขนจะกางอะไรแล้วแต่แต่พอแบบไถมาแล้วลงมาแล้วห้ามแบบ
อ๋อท่าไหนท่าไหน
ห้ามแบบ
ได้รอบเดียว
ต้องท่าไหนท่านั้น
คือมันต้องหยุดเลยต้องสตาร์ทเลย
ถ้าคุณจะกางคุณก็กางแต่แรกไม่มีแบบอยู่ดีมาอย่างนี้ปุ๊บพอพอถึงปินปุ๊บ
มือรวบ
ไม่มีไม่มีนะครับก็ถ้าเกิดใครฝ่าฝืนกฎแพ้ทันทีเดี๋ยวใช้แบบกรรมการเป็นแบบคนตัดสิน
ได้ครับ
โอเคครับพร้อมนะครับ
พร้อมจ้ะ
โอเคมาเดี๋ยวอันเริ่มคนแรกนะครับ
อาจจะได้ไปกำแพงใช่อาร์ตที่มึงกล่าวขาตั้งกล้อง
พร้อมนะถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง อุ้ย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 
ระวังหัว
ไอ้มันไม่เหมือนที่คิดไว้หว่า ไอ้นี่บอกว่า ไม่ได้เลยครับโอ้ พี่โชว์เองไงน้อง
ไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ห้าสิบแปดพินครับ ใครครับคนต่อไปใครครับ
โก้ไหม
มาผมก็ได้
ต่อไปโก้นะครับตอนนี้สถิติอยู่ที่ห้าสิบแปดพินครับ โอเคพร้อมครับโก้
ครับพี่
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปครับ เอาจริงว่ะ เฮ้ย
วิ่งเหมือนนักแข่งเลย
เฮ้ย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 
โดมิโน
โก้ทำได้ไป สามสิบเก้าพินครับ
ไม่น่าเก็บไม่น่าเก็บ
ต่อไปนะครับตาน้องฟ้า
ได้ได้ฟ้า
พร้อมนะครับฟ้า อุ้ยสตาร์ทไกลว่ะ
ยิมนาสติกสไตล์อ่ะ
พร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ไป
อุ้ยแล้วแล้ว
อ่ะเขาก็สนับสนุนโฆษณา
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
ที่สุดแล้ว
ที่สุดแล้วกลัวกลัวเขาเก็บใหม่เหรอเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยยิมนาสติกสไตล์
ข้อดีคืออะไรรู้
คืออะไรอันนี้คืออะไรบอกกูหน่อยบอกกูหน่อยบอกกูคืออะไรอ่ะโอเคคนต่อไปมาเลยครับ
พี่อ๊อฟ
ยิงป่ะ
ต่อไปอิงนะครับคาดไว้กี่พินสองเหลือสองเอาไปหกสิบสี่พร้อมครับถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่ง
ใจมันเต้นเลยใจมันเต้นแบบ
แล้วมาแล้วกำลังห่วงต้นไม้
อ่ะครับไปลากมา ไปลากมา เด็กมันเล่นไม่เป็นไงเด็ก
มันดูยากมากเลยนะ
เอาโอเคต่อไปใครครับ
ผม
เฮ้ยเบฟกับออฟแล้วสองคน
เราชาร์จไม่เยอะ
พร้อมแล้วสามสองหนึ่งออฟครับ
ไอ้อุ้ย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 ไอ้อุ้ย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 ไอ้อุ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรโหด
เหลือทั้งหมด
สอง
สองพินครับ
เฮ้ย วันนี้เขามาว่ะ วันนี้เขามาว่ะ
เฮีย
หน่วยผสม
เตรียมติดต่อพี่เสกเลย
คุณมา
พูดอะไรกล้องไหนพูดอะไรกล้องไหน
อ๋อแม่ผมทำได้แล้วนะฮะผมได้ออกทีวีแล้วนะครับแม่สู้ๆครับ
ผมได้รางวัลด้วยวันนี้ผมเอารางวัล
ผมจะเอารางวัลไปฝากแม่ให้ได้เลยนะครับ
ชอบตีฟองครับชอบตีฟอง
ชอบตีฟองอะไรอ่ะ
และตอนนี้คนสุดท้ายนะครับ เบฟ ตัวแชมป์ครั้งที่แล้วคนที่ได้แบบทำฝันครั้งที่แล้วอันนี้คือตัวเก่งแต่ครั้งนี้เขายังไม่ได้มีชื่อนะตอนนี้เนี่ยในชื่อเนี่ยในกล่องเนี่ยมีอิงหนึ่งฟ้าหนึ่งออฟหนึ่งและเกมนี้ถ้าเบฟทำไม่ได้จะเป็นออฟสอง
เกมมันเปลี่ยนแล้วพี่
โคตรสุด
มันเน้นให้คนเต็ม
อ๋อ
พร้อมแล้วเบฟ
ลองดีกว่า
โอเคครับพร้อมนะครับสองหนึ่งไปครับ
เดี๋ยวหน่อย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาทีหน้าตาม ไอ้หนู
อะไร
ไอ้ออฟไอ้ออฟไก่เหรอที่ ไม่ต้องนับครับเบฟสไตล์ครับ
ไอ้ทีมเมื่อกี้ตัดออกด้วยนะ
ถ้าบอกว่าคนที่ได้เขียนชื่อในกล่องครั้งนี้นะครับคนสุดท้ายเป็นเบฟครับ
โอ้
เฮ้ย
ไป อี พี สอง
อันนี้น่าสนุกเพราะว่ามีคนละหนึ่งหมด ล้วน
ไอ้สัตว์พิเศษกูหายไปเลย
วันหลังเพิ่มเกม
ได้ไงวะ สารหล่อเลยนะเมื่อกี้
ของจริง
มา
เอาเลยเหรอพี่
เดี๋ยวจับตรงนี้เลย
โอ้โหสดร้อน
ใครใครไม่ได้บ้างใครไม่ได้
ไม่ได้
โก้กับพี่อาร์
เดี๋ยวให้โก้เป็นคนถือแล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวผม
อ่ะอย่าให้อาร์ตหยิบดีกว่าเพราะว่าผมโก้อาร์ตเนี่ยไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับอะไรเพราะพวกเราไม่มีชื่อครับโอเคครับเดี๋ยวเขย่าเลยครับ
กี่คนเลยเหรอ
สี่คนเลยเหรอ
เราแบ่งเยอะไปไหมอ่ะ
ไอ้แป้วเลยอาร์ตหยิบนะครับและผู้ที่ได้ทำตามฝันคนนั้นก็คือ
ใครกันนะ
มีเสียงปะ
เยอะเจเหมือนจักรยานขี่ไปโซ่หลุดไม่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 ดีไม่ดี
จักรยานพ่อ
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
โอเคครับและคนนั้นก็คือ
เราต้องได้บ้างแล้วแหละ
จะหลุมไว้เหี้ย
มีเสียงปะ
ไปฮะ
มีเสียงปะ
ไม่อยากจะไปพันที
อยากจะไปพันที
รถ
อ่ะและคนที่ฝันจะเป็นจริงในวันนี้นะครับคือ
ของหนูนะเลยนะ ของหนูทำได้เลย
บ้าไอ้โก้คนนี้คือใครวะมีตัว F
เฮ้ย
เฮ้ยกูก็มี F กูก็มี F
เฮ้ยออฟ
เมื่อจักรยานขี่ไปโซ่หลุดขี่ไปโซ่ขาดจักรยานอ่ะเป็นออฟนะครับเป็นออฟให้ดูก่อน
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใจสั่งมา
เออ
มาแล้วมาแล้วเว้ย
ไลฟ์สดได้เปล่าไลฟ์สด
โอ้พี่กดยูทูบก็ได้นะ
เอาแบบดูเป็นอ่ะโอเคก็ยินดีกับออฟนะครับเย้และเดี๋ยวมาดูกันว่าออฟจะได้เจอพี่เสกไหม
เหี้ยจริง
โอเคไปไป
ของไข่ของมัน
เฮ้ยแต่คุณพี่พี่เสกเลี้ยงปลั๊กด้วยนะ
ใช่หรอ
เออปลั๊กพี่
ปลั๊กไฟอะนะ
ไม่ใช่เลี้ยงปลั๊กทำเพี้ยไฟหลุดไปฮะ
เฮ้ยแกมาผมว่ามาตะวันแดงมาแบบเหมือนพี่ตูนอะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะไม่ใช่หรอโอ้ไม่จริงบ้าไปไม่ได้
เฮ้ย
ไม่เคยเจอใครเหมือนเธอ
เรื่องจริงเลย
เฮ้ยสวัสดีครับ
ฝันละเบอร์ภาพเธอคลายล้านทุกคืน ร้องได้ไหมร้องได้ไหม หลับลงคราใดอยากนอนไม่ยอมตื่น ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็ลงชื่นชมโดยเธอ ไม่รู้ตัว
อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ
ขอไล่เส้นหน่อยพี่
ไม่พี่เข้ามาได้ไม่นานนะเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตต่อไอ้เมื่อกี้น้องชอบเพลงเนี่ยจักรยาน
จักรยานสีแดง
โซ่หลุด ไปล้อหลุด จักรยานไม่ไม่ใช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 ่
คนละเพลง
อ๋อคนละเพลงนะ
เอาหนึ่งทีนึง
อันนี้น้อง เอฟ ซี
ร้องแบบอีสานนะ
อีสานนะ
อีสานนะ
ให้สายน้ำเพิ่นจ้องหน้า สองเฮาใส่กันนะเด้อ
เฮ้ยผมยอมฟัง
ฟังฟัง
ได้แค่นี้
อ๋อ มันดังมันดังขอบคุณมากครับผม
อุ้ยตัวเขียนด้วยสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อน มาแล้วอุ้ยเอาเอาเผื่อสัตว์ไปพี่เผื่อ
โลสี่ โลสี่
โอ้ยสัตว์ กูว่าแล้ว
พี่เสกโลสี่
พี่เสก
เสกอะไรร้องเพลงใหม่ไทย
พี่เสก
กูว่าเขาแบบ
พี่เสกโลสี่
เซ็นอีกไหม
เอา
ไม่
เอาเซนมาแล้วพี่เขามาแล้ว
พี่ผมผมขอขอขออย่างหนึ่งพี่ เรายังลบมันลบให้ผมไหม
หยอกเล่นหยอกเล่น
พี่เสกโลสี่มาไปอีกครั้งอยู่ไหนก็อีกครั้งนึง
ไม่เป็นไร
เอาเอาอีกครั้ง
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยว
พี่เขา
โอ๊ยแค่นี้ก็ขอบคุณมากพี่
พี่เขามาไกล
พี่กลับไงมีค่ารถไหมเดี๋ยวผม
พี่เสกมามอไซค์เนี่ย
ว่าแล้วสัตว์ถ้ามึงถ้าเป็นมึงอ่ะ หลงว่า
อ่ะขอบคุณพี่มากครับพี่เสกโลสี่ ชื่อชื่ออะไรจริงชื่อเลย
ชื่อเบียร์ครับชื่อ
ชื่อเบียร์ ติดตามทางไหนบ้างครับพี่
TikTok ของพี่คาวบอย
อุ้ยแต่เหมือน
อ่าพี่คาวบอย
ติดตามได้ครับพี่
เงาเสียงแอด
อ่า
พี่ผมขออันหนึ่ง
เชิงเทียนก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
เชิงเทียนก็สวยเหมือนกันนะ
นี่ตัวจริง นี่ตัวจริง ตัวจริง
เอาพี่มากครับเอามาครับ
ครับพี่เสกพาพี่เบียร์กินเบียร์
แกลายไง
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อ๋อเอ้ยเออก็โอ้ยเมื่อกี้ใจแป้วเลยนะ
มึงไม่ได้บอกนี่เสกไหน
เออ
เออ
ไม่ได้บอกผมลืมบอก
ถูกไหม
แต่ไม่คิดว่า
มึงบอกว่าอะไรมึงบอกว่า
พี่เสก
อยากได้ฟังพี่เสกเพลงอะไรเมื่อกี้เพลงอะไร
จักรยานเขาร้องจักรยานสีแดงได้หรือเปล่านั่นน่ะ
จักรยานสีแดงได้ไหมโก้
เรื่องราว
กลับบ้าน
ภายในชีวิต
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับ
พี่มาทำไม
ได้แล้วได้แล้วไม่แต่เดี๋ยวพาไป
อ๋อโอเคขอบคุณ
อันนี้คือออเดิร์ฟยอกยอกเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้ react ก่อนว่าไปเจอจริงเป็นไง
แต่แต่ react มึงคนอะไรนะตอนแรกน้อมน้อมนะ
โอ้พี่เขาเขารุ่นซีโตอ่ะ
พอรู้ว่าโลสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวของจริงจัดให้แต่ว่าอาจต้องใช้เวลาคือคือมันใช้เวลาบอกมาได้ว่าเมื่อไหร่แต่ว่า
เออผมก็ว่าอยู่
เดี๋ยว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 จัดให้เดี๋ยวแบบลองติดต่อผ่านพี่พีชเดี๋ยวพี่พีชครับพอดีน้องแบบเดี๋ยวมีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตจริงพอดีว่า พี่พีชยังกูแบบไดมอนด์แบบเล่นคอนเสิร์ตพิเศษบ่อยก็เดี๋ยวพาไปพาไปเจอ
คิดเลยคิดสตูเรา
แต่อันนี้ไม่ลบเนาะไม่ลบไม่ลบ
โอ้ยมีหาหาก่อนเลยเนี่ยล้างออกปะเนี่ย
อีกโลสี่
พี่พี่เสกมาวูบป่ะพี่
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย